มื้อนี้มื้อตรุษจีนไหว้แล้วก็มาหาเลาะหาคลิปพี่น้องเนี่ย เมืองไต้หวันเขาจะมีน้ำตลอด เขาเฮ็ดนาปังได้ สิเฮ็ดผัก ปลูกผักก็ได้ บางนึงเขาปลูกแล้วเขาก็ไถปลูก ปลูกแล้วเขาก็ไถปลูกอยู่นี่แหละพี่น้อง ที่ดินน้อยๆเขาก็แพง เพราะว่าเขาเฮ็ดได้หลายพี่น้อง พู้นน่ะปลูกผัก พวกเฮ็ดนาก็เฮ็ดได้พี่น้อง มื้อเช้าก็เห็นนกขาวหลายๆอยู่ ยามมื้อเช้ามันไปไสเบิดปุ้นนี่ <laughs> ยามมื้อเช้าเห็นหลายอยู่เด้พี่น้อง เออ เนี่ย เขาสิเฮ็ดหยังก็ได้ การเกษตรพี่น้อง มันมีน้ำสะดวกครับ แม่นบ้านเฮาเฮ็ดจั่งซี้ได้ มันก็นาปังเนาะ ก็มีอยู่มีกินพี่น้อง พี่น้อง ต้มมาม่าข้อยก็เน้นผักเด้อพี่น้อง ข้อยเน้นผักเด้อ ผักปลอดสารข้อยปลูกไว้กิน บ่ต้องเกรงใจไผค่ะ เน้นผักค่ะ ผักอีลุ่ม ผักตังเอ๋อ ผักหอมป้อม สลัด
มาแปะผักสลัดจ้า มื้อนี้ แปะผักสลัดได้สามหนาน
บรรยากาศบนเขา บรรยากาศบนเขา ขอชมดอกไม้พี่น้อง ดอกไม้ โน่นหนทางเข้าน่ะ เฮ็ดได้เป็นที่ดีอยู่พุ่น แต่วิวงาม ว่าแต่เขาเจ้าขึ้นไปถ่ายไก่พุ้นน่ะ พวกยายสมุน <laughs> เขาซื้อบัตรเข้ามา จะว่าเขาให้เข้ามาอยู่ ปืนใหญ่ เครื่องบินใหญ่